07.40 น.วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ปั่นจักรยานเช้า พิกัด ชายหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีครับ แดดแต่เช้าเลยครับ รถเต็มเลยครับ รถเต็มแต่เช้าเลยวันนี้ นี่ครับ รถพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเต็ม ถนนเต็ม2เลนนะครับ นะครับ เลนจอด2เลนนี่เต็มแล้ว ครับ นี่ครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ สาธุ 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 นี่ครับ บรรยากาศหาดบางแสนนะครับ นี่ครับ น้ำลงครับ น้ำลง เล่นน้ำกันแต่เช้าเลยครับวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถนน นะครับ ถนนให้ พี่น้องประชาชนได้ ออกกำลังกายตอนเช้า ก็จะสังเกตเห็นว่ามีนักวิ่งนะครับ นักวิ่ง เดินปั่น นะครับ ชายหาดบางแสนก็ตั้งแต่ด้านตะวันออกนะครับ จนถึงตะวันตกเนี่ย ยาวไกลนะครับ น่าจะประมาณ3 กิโลได้ ครับ ตั้งแต่หาดวอนนภา ฝั่งตะวันออก มาชายหาดบางแสนจนถึงแหลมแท่นฝั่งตะวันตกนะครับ ระยะทางก็ไกล
อะไรใครก็ไม่รู้เขาก็ไหว้เหมือนกัน
ครับ นี่จะเป็น ผ้าใบนะครับ เป็นผ้าใบล็อกเป็นผ้าใบให้นักท่องเที่ยวได้ พักผ่อน สั่งอาหาร นะครับ ก็จะมีล็อกที่ไม่มีผ้าใบนะครับ ล็อกเปล่าให้พี่น้องประชาชนปูเสื่อนั่งได้ ครับ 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 ว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้มีโอกาสมา ทะเลนะครับ ให้ชมบรรยากาศริมทะเล ก็จะแตกต่างจากบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาพี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับ พี่น้องสปป.ลาวก็ จะได้มีโอกาสชมบรรยากาศริมทะเลไปด้วย ครับ นี่ครับ ร่มรื่นนะครับต้นมะพร้าว
อยู่ไหนมาแกล้งเนื้อตายเปล่า
นี่ครับ
กูนิดหน่อยดีกว่าสองกู
นี่ครับพี่น้องประชาชนเต็มเลยครับตั้งแต่เช้าเลย นี่ครับ นำเก้าอี้โต๊ะ เสื่อสาดมาปูนั่ง นะครับพักผ่อน เด็กๆก็เล่นน้ำกันเลยครับเต็ม ครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านที่ ให้เกียรติติดตามรับชมช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอาชีพที่ท่าน ทำอยู่นะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ